เปลี่ยนมุมนิดหน่อยนะครับทุกคน
อืม
เฮ้ยท่านปู่มาแล้วทุกคน
ว่าไง
สวัสดีครับท่านปู่
มีอะไรหรือ อืม ได้ ถ้างั้นข้าจะให้ละกัน
ครับ
เลข สาม แปด หก ขอบใจเจ้ามากเลย
ครับ พ่อปู่สบายดีไหมครับ
สบายดี ขอเดิน
คุณ พ่อปู่ก็ได้เดินทาง สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านกันเลยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ วันนี้ผมเองเนี่ยเดินทางจะเข้าไปที่ ต้นไทรต้นหนึ่งนะซึ่งต้นไทรต้นนั้นเนี่ย นางวันนาก็เคยอยู่นะครับทุกคน ที่ผมเข้ามาวันนี้ก็เพราะว่า ผมเนี่ยจะเข้ามาหา พ่อปู่ผู้ดูแลต้นไทรแห่งนี้นะซึ่ง ที่ผมเข้ามาวันนี้ก็เพราะว่า วันที่หวยออกเนี่ย ต้องบอกว่าตรงมากๆเลยนะที่พ่อปู่ ท่านนี้ได้ให้ไว้นะครับทุกคนสองงวดติดต่อกันเลย ก็ที่ผมมาวันนี้นะครับทุกคนก็เพราะว่าผมจะเข้ามาหา พ่อปู่ท่านนี้แล้วก็นำของมาให้ท่านแล้วขอโชคลาภกับท่านกลับไปด้วยนะครับทุกคนเอาไปฝากพี่ๆทุกคนโอเคก็ ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆทุกคนเนี่ยคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจเรื่องของผีให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคนโอเคก็พร้อมแล้วเดินทางไปหาพ่อปู่ท่านคนนี้เลยดีกว่านะครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเดินทางต่อแล้วนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะ ดีมากๆเลยนะทุกคนวันนี้แดดออกแบบว่าสวยมากๆเลย และยังไม่ร้อนจนเกินไปนะครับทุกคน นะ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีสุดๆนะครับ อีกไม่ไกลเท่าไหร่แล้วนะครับทุกคนก็จะถึงละเพราะว่า ผมเองก็เดินทางมาได้พักใหญ่ๆละคาดว่าอีกประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะ ก็จะถึงจุดตรงนั้นนะครับทุกคน ก็จะถ่ายเป็นบางช่วงบางตอนนะครับทุกคน ไม่ได้ถ่ายตลอดคลิปนะครับเพื่อประหยัดพลังงานแบตเตอรี่นะครับทุกคน นะ ผมไม่รู้ว่าผมไปถึงเนี่ยผมจะเจอ ท่านปู่เลยหรือเปล่านะครับทุกคนนะ แล้วก็จะขอ โชคลาภ กับพ่อปู่ด้วยนะ ก็ ไม่รู้ว่าจะตรงหรือเปล่านะงวดนี้ก็ให้พี่ๆทุกคนเนี่ยไปตีกันเอาเองนะผมมาขอโชคลาภให้กับ พี่ๆทุกคน นะก็ ถ้าท่านปู่ให้วันนี้ก็ถือว่าเป็น โชคสำหรับผมแล้วก็พี่ๆกันนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวเดินทางต่อดีกว่านะก็จะถ่ายเป็นบางช่วงนะครับ ถ่ายไปบ้างหยุดไปบ้างนะครับเพื่อความรวดเร็วในการเดินทางด้วยนะครับทุกคนโอเค ไว้ ให้ถึงจุดตรงนั้นผมจะเริ่มถ่ายดูกันอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนไปก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนไปเดินทางกันต่อเรื่อยๆเลยทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาใกล้จะถึงจุดที่ผมกำลังจะลงไปแล้วนะ ซึ่งผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งทุกคน ที่ต้นไทรต้นนั้นเนี่ยมันเคยมีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่นะซึ่งตอนนี้หญิงสาวคนนั้นเนี่ยก็ได้ไปผุดไปเกิดแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะชื่อนางวันนาหรือเปล่านะครับทุกคน เขาได้ไปเกิดแล้วแล้วก็พ่อปู่ก็เลยมาอยู่ที่นี่แทนนะครับทุกคนมาดูแลที่นี่ นะโอเคก็ทุกคนครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องเดินลงเนินเพื่อไปหาห้วยนะครับแล้วก็ถึงห้วยนั้นปุ๊บ เราก็ถึงที่ต้นไทรต้นนั้นแล้วนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวผมจะเดินทางลงไปแล้วนะครับทุกคน นะก็จะคอยอัปเดตคลิปอยู่ตลอดนะ ลูกมะกอกป่าร่วงนะเมื่อสักครู่เนี่ย เสียงนกก็ร้องเพราะมากๆเลยนะ ในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ เนี่ยได้ยินไหมทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยทุกคนถ้าถึงผมก็จะอัปเดตให้ดูนะครับทุกคนโอเคไปเดินทางกันต่อ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงจุดที่เป็นต้นไทรแล้วนะซึ่งต้องบอกเลยว่าที่ตรงนี้เนี่ยเหมือนไม่มีการเข้ามาด้วยนะ เพราะว่าผมดูจากสภาพตอนนี้แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะรกน่าดูเลยนะ ก็ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมอยู่ตรงนี้ ผมก็จะ หาฟันอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันเนี่ยค่อนข้างรกก็จะฟันไปให้ กับท่านปู่ตรงนี้นะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขอเข้าไปดูอะไรบางอย่างใกล้ๆตรงต้นไทรนะเหมือนมีอะไรมาวางไว้มาถวายอะไรไว้ให้หรือเปล่า นะครับ แต่ผมก็จะไม่ยุ่งนะทุกคนแค่เข้าไป ส่องดูเฉยๆนะครับ อ๋อ เป็นพวกผลไม้นะ ก็มีพวกแมลงอยู่นะครับทุกคน ผึ้งหรือเปล่าทุกคนไม่น่าจะใช่ โอเค เดี๋ยวอันดับแรกเลยนะผมมาถึงแล้วเดี๋ยวผมก็จะขอทำการก่อไฟก่อนสักหน่อยหนึ่งนะทุกคนเพื่อไล่ยุงพวกแมลง เนี่ยผมจะจุด เก่า ก่อไฟตรงที่เก่าตรงนี้นะเพราะว่ามันมีการจุดไว้ละผมจะไม่ทำการ หาที่ใหม่ นะครับ น้ำก็ยังพอมีนะครับทุกคน มันยังไหลมาจากข้างบนนู่นนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวทำการก่อไฟสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนนะ เสียงนกร้องเพราะมากๆเลยก็อันดับแรกเลย ขออนุญาตพ่อปู่ในการก่อไฟด้วยนะครับทุกคน นะ เผื่อพ่อปู่ออกมาเนี่ยถ้าเราก่อไฟเนี่ยเดี๋ยวจะ ว่าเราอีกนะว่าเราเข้ามาไม่ได้ขออนุญาตใคร นะเดี๋ยวขออนุญาตพ่อปู่ตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเคไปเริ่มก่อไฟกันก่อน มาทุกคนเดี๋ยวเริ่มก่อไฟกันก่อนเลยนะอันดับแรก ทุกคนต้องช่วงระหว่างนี้อาจจะเสียเวลานิดหน่อยนะในการก่อไฟนะครับก็ต้องขออภัยด้วย ก็จะพยายามทำให้ไวที่สุดนะ เสียงนกก็ร้องเพราะเพราะมากๆเลยนะครับทุกคนตอนเนี้ย ร้องทีดังลั่นป่าเลย เปลี่ยนมุมนิดหน่อยนะครับทุกคน เสียงนกก็ร้องเพราะมากเลยนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ย ดังลั่นป่าเลย ทำท่าเหมือนจะติดแล้วนะเมื่อสักครู่เนี่ย ก็ ดับอีกแล้ว โอเคทุกคนเดี๋ยว รอให้ไฟติด ก่อนนะเดี๋ยวผมจะเริ่มถ่ายดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเจอพ่อปู่ออกมาเนี่ย ผมเองก็จะอัปเดตให้ดูเช่นเดียวกันนะครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมได้ทำการก่อไฟติดเป็นที่เรียบร้อยละช่วงระหว่างนี้ ผมเองก็จะรอ ท่านปู่ออกมานะหรือพ่อปู่นั่นเองนะครับทุกคน ก็ผมจะตั้งกล้องดูนะเผื่อท่านปู่ออกมาให้ผมเห็นนะครับทุกคน รอดูไปพร้อมๆกันว่า ท่านปู่เนี่ยจะออกมาหรือเปล่านะครับทุกคนนะ เฮ้ยท่านปู่มาแล้วทุกคน
ว่าไง
สวัสดีครับท่านปู่
มีอะไรเหรออืม
เออโชคดีมากทุกคน
เออมีอะไรอ่ะลูกเออ
โอ้ยดีใจมากๆเลยท่านปู่ออกมาแล้ว
อืม เจ้ามีอะไรจะบอกข้าหรือ
คือ ผมมาเยี่ยมหาท่านปู่ครับพอดีว่า เห็นท่านปู่เนี่ย บอกกับพี่อ่อมไปว่า ให้โชคลาภกับพี่อ่อมไปใช่ไหมครับ
อืมใช่แล้วเจ้าได้ไปเล่นไหม ข้าให้เหล็กมงคลไปตั้งสองรอบแล้ว
อ๋อ ผมไม่ได้เล่นเลยครับผมไม่รู้ว่าพี่อ่อมได้ไปด้วยซ้ำนะครับ
อืม เป็นยังไงบ้าง เจ้าอ๋อมได้เอาเลขของข้าไปเล่นหรือเปล่า
ไอ ผมว่าน่าจะเล่นนะครับแล้วก็ฝากให้กับพี่ๆทุกคนด้วยนะ
อืม
พี่ๆทุกคนก็น่าจะได้ตามกันนะเลข ที่ผ่านมานะทุกคน โชคลาภอ่ะห้าสองอ่ะทุกคนออกสองงวดติดๆเลยนะ
อืม ข้าคิดไม่ผิดจริงๆว่ามันจะออกสองเลขนี้
อืม
ไม่น่าเลย เจ้าน่าจะเล่นนะ เพื่อชีวิตเจ้าจะได้สบายขึ้นกว่านี้
อ้าวครับพ่อปู่ก็เดี๋ยววันนี้ผมมาเนี่ยผมอยากจะได้โชคลาภจากพ่อปู่ พ่อปู่พอจะให้ได้ไหมครับก็จะไปฝากพี่ๆทุกคนด้วย
ข้าให้ได้ เจ้า จะรีบ เอาไปไหนล่ะ มันเพิ่งวันที่สิบเก้าเอง
ก็ผมเนี่ย จะมาให้พี่ๆทุกคน เนี่ยเขาได้เอาเลขนี้ไป คำนวณไป ตีเลขกันครับว่าควรจะเป็นเลขอะไรที่ พ่อปู่หรือท่านปู่เนี่ยให้ไปครับ
อืม ได้ถ้างั้นข้าจะให้ละกัน
ครับ
เลข สาม แปด หก
ครับ
เจ้า จำไว้ และเจ้า นำไปเลี้ยงให้ดี
ครับ
ตาม ที่ ความต้องการของเจ้า
ครับปู่
ตั้งใจ เลขพวกนี้ พวกเอง ต้อง ไว้ในใจ เลขใจที่อยู่เลขท้ายเจ้าต้องนำมาเป็นเลขแรกให้ได้
ครับพ่อปู่ เออเดี๋ยวสักครู่นะครับผมผมมีของมาถวายพ่อปู่ทุกทุกคนต้องขออภัยด้วยนะบางทีผมอาจจะลืม
อืม
ผมเพิ่งนึกขึ้นได้นะครับเป็นพวกนมพวกน้ำนะ เอามาให้ถวายท่านนะทุกคน ดีนะ นี่ครับพ่อปู่นำของมาถวายให้พ่อปู่ครับ
อืมขอบใจเจ้ามากเลย
ครับ พ่อปู่สบายดีไหมครับ
สบายดี สบายดีมากเลยเออ
ที่รักครับที่รักครับ
นำไปเก็บให้ข้าตรงหน้าต้นไม้นี้ที
ได้ครับ
อืมจะ ข้ารู้ตอนนี้เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่
ครับพ่อปู่
เจ้าต้องใจเย็นๆไว้ ต้องดูแล ตัวเองดีๆล่ะ เพราะตอนนี้ ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังต่อสู้กับอะไรอยู่
ครับพ่อปู่
อืม ขอให้เจ้าโชคดี ข้า จะเดินทางกลับไปนั่งสมาธิก่อน อืม
ขอบคุณมากมากครับปู่ มือกู
อืม เออ ข้า ขอเดินทางกลับก่อน
คน พ่อปู่ก็ได้เดินทางกลับไปนั่งสมาธิแล้วนะครับทุกคนก็ต้องบอกเลยว่า พ่อปู่ให้โชคลาภกับทุกคนนะทุกคนก็น่าจะได้ยินนะครับทุกคน นะก็ให้พี่ๆทุกคนเนี่ยไปตีเลขเอาเองนะผมก็ไม่รู้ว่าจะตีเลขอะไรเพราะว่าเรื่องพวกนี้ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่พวกเรื่องตีเลขนะ ก็ให้พี่ๆนะทุกคนนะ ฟัง จากท่าน ปู่นะครับทุกคน โอเคก็วันนี้ผมได้ทำภารกิจของผมสำเร็จแล้วนะก็ฝากพี่ๆทุกคนนะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ที่สำคัญดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับทุกคนไว้พบกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับทุกคนไปเดินทางกลับกัน